หลวง ขอพอล้อหม้ออย่างนี้นึ่งอยู่น่ะ
นึ่งขนมจ๊อกนะกะ
โอ้ควันน้องจุ้ง
นี่
หลวงครับวันนี้ยังอย่างครับ
พอเดี๋ยวนี้หลังจากที่เฮา คั่วไส้แล้ว นี่คือไส้มัน โอ้ฮ้อนขนาดฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วเฮาก็จะผสมแป้ง สูตรแป้งนั่นเองเฮาใส่เกลือเดียวละเพราะว่ามันห่อเหมือนแม่มใส่เห็นน้อย
คนให้มันเข้ากันนะครับ
แม่น ถ้าใครถามมาน่ะมันจะว่ายิงน่ะที่ว่าบ่ตอบนี่เพราะว่าหยังจำบ่ได้ ก็คือว่าตอนแรกใจปากมันเนาะบ่ได้กินไง เท่านั้น
เอ
นี่เนี่ยมันล้ำตัดเนี่ยเคล็ดลับมันล้ำตัดเนี่ย
อ อันนี้คือสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อย
แม่น มันจะเค็มๆมันๆหน่อยอิ่มได้
เออ ไอ้ก็
ไปจ้ะ
สำเร็จเรียบร้อยมาถึงขั้นตอนการห่อ
เป็นโอ้เขาลง
องค์ขลง
ครับอีน้อย
มอบซ้ายมอบขวา
ตองมันน้อยลำไปเด้อ ตองมันน้อยลำไป เอาละ ตัดหินลำไปละกู
เอาละเอาละเอาแล้ว
ใจห้อนใจห้อนบาพานรอบเนี่ยเอาไหม
ปรากฏว่า
เป็นยัง
เฟลแอด
ใส่ตองสองจันใส่ตองสองจัน ใครโชคดีได้กินตองสองจัน
ต่อไปของแม่หลวงเขาแล้วนะครับรอบที่สอง
เราต้องเตะก่อน
เตะเตะก่อน อ่ะจะตัดละ พอลายงามเห็นเนอะงามอย่างคนห่อให้ก้าเนี่ยรอบเนี้ย
แน่นอน ซุกเข้าไป นี่ แน่เลย
และ
แล้วใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ของเปิ้นงามต้า
งานนี่คนเนี้ยนะกะ
เหมาะ โอ้ยเหมาะเหมาะเหมาะ มาแม่หลวงอันนี้ถึงขั้นตอนยังครับ
นึ่งขนมจ๊อก
โอ้
เอาใส่ไหซึ่งนี่
เหมาะเหมาะงามงาม
ไหซึ่งโบราณละ
โอ้ละละละ
ไหซึ่งโบราณโบราณโบราณพอสีนี่ พอนี่
ต่อ
เนี่ยผมไว้นี่นึ่งไว้สัก15
เป็นได้
นาที20 นาทีก็ได้ละ
โอ้แม่หลวงขอพอล้อหม้ออย่างนี้นึ่งอยู่น่ะ
นึ่งขนมจ๊อกนะกะ
โอ้ควันน้องจุ้ง
โอ้พอเตะพอเป็นได้
ฮะเอาเลยเหรอ
เตะพอ ฮอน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  เตะพอเตะพอต้องเซ็นเซอร์ว่าตรวจสอบว่ามันสุกหรือยัง
นี่เขาเราภายใน QC
ละละฮอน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 
เขาเราโอ้
โอ้สุกหรือยังเนี่ย
สุกแล้ว
สุกหรือยัง ฮอน
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับ สุดยอด
จับอ่ะ มันหวานล่ำ
อร่อยจนติดปากอ่ะ อร่อยจนติดปาก
มันหวานล่ำมันหวานล่ำ
เอาแล้วเอาแล้วได้เวลา
เพราะว่ากูแต่เปียนแม่เขาเนี่ยเขาใส่น้ำตาลปี๊บหน้าไก่มันเลยหวาน
คนทอดจะเน้นหวานหน่อยครับ
แม่นเขาหมอหวานล่ำเพราะว่าเขาใส่แบบเปล่าละ
โอ้ไทยลำแต่ ได้เวลาแปลงแล้วนมจ๊อกแม่หลวงนี
ใจเย็นก่อน
CF ที่ โอ้ น่ากินน่ากิน
เหมาะเหมาะเหมาะ
ไปรอดูในคลิปเนาะ